สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่ากระบวนการทำงานของรัฐสภาไทย วันนี้เสนอเป็นตอนที่ห้าครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อสองตอนที่แล้ว ผมได้อธิบายถึงภารกิจของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาโดยเฉพาะ ซึ่งมีอยู่สิบหกกรณีไปแล้ว รวมสิบสองกรณี มาในตอนนี้ผมจะได้อธิบายต่อจนจบ โดยเริ่มจากกรณีที่ สิบสาม สิบสาม การเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านผู้ชมครับ ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นกรณีที่นายกรัฐมนตรีเห็นว่า มีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ที่คณะรัฐมนตรีเห็นสมควร จะฟังความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา และแจ้งไปยังประธานรัฐสภา เพื่อขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไป ในที่ประชุมรัฐสภาโดยไม่มีการลงมติในปัญหาที่อภิปรายนั้น สิบสี่ การให้ความเห็นชอบในการประกาศสงคราม ตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า การประกาศสงครามต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐสภา ด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสองในสาม ของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา แต่ถ้าในระหว่างนั้น ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ให้วุฒิสภาทำหน้าที่รัฐสภาในการให้ความเห็นชอบดังกล่าว ทั้งนี้การลงมติของวุฒิสภาต้องมีคะแนนเสียงให้ความเห็นชอบไม่น้อยกว่าสองในสามของจำนวนสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ สิบห้า การรับฟังคำชี้แจงและการให้ความเห็นชอบ หนังสือสัญญาตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบหนังสือสัญญาใด ที่ทำกับนานาประเทศหรือกับองค์การระหว่างประเทศ มีผลเปลี่ยนแปลงอาณาเขตไทย หรือเขตพื้นที่นอกอาณาเขต ซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตย หรือมีเขตอำนาจตามหนังสือสัญญา หรือตามกฎหมายระหว่างประเทศ หรือจะต้องออกพระราชบัญญัติเพื่อให้การเป็นไปตามหนังสือสัญญา หรือมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือสังคมของประเทศอย่างกว้างขวาง หรือมีผลผูกพันด้านการค้าการลงทุน หรืองบประมาณของประเทศอย่างมีนัยสำคัญ ต้องได้รับความเห็นชอบของรัฐสภา ในการนี้ รัฐสภาจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันนับแต่วันที่ได้รับเรื่องดังกล่าว ก่อนการดำเนินการเพื่อทำหนังสือสัญญากับนานาประเทศ หรือกับองค์การระหว่างประเทศดังกล่าว คณะรัฐมนตรีต้องให้ข้อมูล และจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และต้องชี้แจงต่อรัฐสภาเกี่ยวกับหนังสือสัญญานั้น ในการนี้ให้คณะรัฐมนตรีเสนอกรอบการเจรจาต่อรัฐสภาเพื่อขอความเห็นชอบด้วย สิบหก การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองเก้าหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ ตามมาตรา สองเก้าหนึ่ง การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต้องเสนอเป็นญัตติ ญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต้องมาจากคณะรัฐมนตรี หรือจากสสมีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้า หรือจากสสและสวรวมกันมีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้า หรือจากประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คน ญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต้องเสนอเป็นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม และให้รัฐสภาพิจารณาเป็นสามวาระ วาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการให้ใช้วิธีเรียกชื่อและลงคะแนนโดยเปิดเผย และต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่สองขั้นพิจารณาเรียงลำดับมาตราให้ถือเอาเสียงข้างมากเป็นประมาณ และถ้าเป็นร่างที่เสนอโดยประชาชนต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนที่เข้าชื่อการเสนอด้วย เมื่อการพิจารณาวาระที่สองเสร็จสิ้นแล้วให้รอไว้สิบห้าวัน เมื่อพ้นกำหนดนี้แล้วให้รัฐสภาพิจารณาในวาระที่สามต่อไป การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่สามให้ใช้วิธีเรียกชื่อ และลงคะแนนโดยเปิดเผย และต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วยในกรณีที่จะให้ออกใช้เป็นรัฐธรรมนูญมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา ท่านผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่าการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทั้ง สิบหก กรณีดังได้กล่าวโดยละเอียดไปแล้วข้างต้น ถือเป็นเรื่องที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาโดยเฉพาะ ไม่มีอำนาจหรือองค์กรอื่นใดในประเทศนี้จะเข้ามาก้าวก่ายแทรกแซงหรือใช้อำนาจแทนได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ความเห็นชอบในการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามมาตรา สิบเก้า การรับทราบการแก้ไขเพิ่มเติมกฎมนเทียนบานว่าโดยการสืบราชสันตติวงศ์พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ตามมาตรา ยี่สิบสอง การรับทราบหรือให้ความเห็นชอบในการสืบราชสมบัติตามมาตรา ยี่สิบสาม การให้ความเห็นชอบในการปิดสมัยประชุมตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด การตราข้อบังคับการประชุมรัฐสภาตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด การแถลงนโยบายตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก การเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า การให้ความเห็นชอบในการประกาศสงครามตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า การรับฟังความคำชี้แจงและการให้ความเห็นชอบหนังสือสัญญาตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือแม้แต่การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นการที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นฝ่ายตุลาการได้ก้าวล่วงอำนาจของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา โดยการสั่งให้รัฐสภาชะลอการลงมติวาระสาม ในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองเก้าหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบหก รายการที่อยู่ในอำนาจของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาโดยเฉพาะ แถมยังแนะนำแกมบังคับให้มีการทำประชามติ ก่อนที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ จึงเท่ากับเป็นการลบล้างหลักการตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก ของรัฐธรรมนูญไปโดยปริยาย ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ากระบวนการทำงานของรัฐสภาไทยในตอนที่ห้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ